สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นนักร้อง backup นะคะ ร้องทั้งเพลงโฆษณา เพลงละครนะคะ เยอะแยะเลย แล้วก็เป็นคอรัสให้คอนเสิร์ตใหญ่ๆด้วยค่ะแรงบันดาลใจที่มารายการนี้นะคะ ก็อยากมาพ่นไฟให้ทุกๆคนดูค่ะ ให้ร้อนกันทั่วประเทศเลยค่ะ แนวเพลงที่ชอบแล้วก็เป็นตัวเองส่วนมากก็จะเป็นเพลงกอสเปลหรือว่าเพลงโซลนะคะ ก็ไม่วายที่จะพ่นไฟอยู่ดีค่ะ ไม่มีใคร ไม่เหลือใคร สิ่งที่คว้าไปมันกลับเลื่อนลอย ได้แต่รอคอยคนที่จากไป นั่งมองเงามองอย่างเหงาใจ ก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไหรกว่าสิ่งที่เสียไปจะกลับมา ขอแรงใจแรงเชียร์ให้ชาวพ่นไฟด้วยนะคะ เราจะทำให้ดีที่สุดเลย ลุย
Keep your light shining.